ท่ามกลางอากาศอันหนาวเหน็บของเดือนมกราคมในเกาะอังกฤษศึกดาร์บี้แมตช์ในค่ำคืนที่ผ่านมา มันไม่ใช่แค่เป็นการแข่งขันฟุตบอลในนัดหนึ่ง แต่มันคือสังเวียนแห่งศักดิ์ศรี มีการเดิมพันด้วยศรัทธา กดติดตามนอกสนาม หากคุณดูบอลมากกว่าสกอร์ ในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเก็บ 3 แต้มได้สำเร็จนะครับ ที่สามารถเอาชนะทีมร่วมเมืองนะครับ อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ไปในสกอร์ 2-0 ซึ่งชัยชนะในครั้งนี้นะครับ ไม่ใช่แค่ 3 แต้มธรรมดาแน่นอนนะครับ แต่เป็นชัยชนะที่มีความหมายมากนะครับ เพราะเป็นเกมแรกของไมเคิลคาริกนะครับ ในฐานะหัวหน้าผู้ฝึกสอนแบบเต็มตัวนะครับและเป็นการส่งสัญญาณนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจะกลับมาอย่างที่เคยเป็นนะครับ และก็แน่นอนนะครับ บรรยากาศก่อนเกมมีแต่การกดดันนะครับ และปัญหามากมายนะครับ แฟนบอลไม่น้อยยังคงมีความไม่มั่นใจนะครับในทีมรักของตัวเอง และที่สำคัญนะครับไมเคิลคาริกต้องมารับหน้าที่นัดแรกนะครับ และจะต้องมารับมือกับเป๊ป กวาร์ดิโอลาทีมแข็งแกร่งอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเพื่อต้องการลุ้นแชมป์หลังจากที่เสียงนกหวีดดังขึ้นนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมากับฟอร์มที่ดุดัน การครอบครองบอลที่เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ และเกมนี้เป็นการปะทะ เป็นการถึงเนื้อถึงตัว ไม่ว่าจะเป็นแมนยูเองนะครับแมนซิตี้ก็ไม่ปล่อยให้ผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นง่ายนะครับแมนยูเองก็เข้าบอลถึงตัวเหมือนกันนะครับต้องฟาวล์เรียกได้ว่าใช้เกมหนักเข้าสู้นะครับทำให้บรรดาเกมบุกของซิตี้นะครับไม่สามารถเฉิดฉายได้เท่าไหร่นะครับในช่วงต้น แต่พอเกมเดินทางมาเรื่อยๆนะครับมันก็เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเกมนี้เดือดอย่างแน่นอน และเป็นทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่มีโอกาสจากแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับขึ้นโหม่งแบบเต็มๆจากจังหวะเตะมุม คือจังหวะนี้นะครับคือขึ้นโหม่งแบบคนเดียวเลยนะครับและเสียงบอลที่ชนคานสนั่นลูกนี้ซึ่งจังหวะนี้ผมเองนึกว่าเข้าไปแล้วนะครับน่าเสียดายมาก ผมว่าถ้าเข้าไปนะครับมันจะทำให้แมนยูนะครับได้เปรียบมากจะดูดีตั้งแต่ช่วงต้นเกมกันเลยนะครับแต่หลังจากนั้นนะครับแมนยูก็เล่นได้ดีนะครับแต่มีจังหวะของดาโลนะครับที่เข้าบอลสุ่มเสี่ยงจะได้ใบแดงนะครับซึ่งดาโลเองนะครับพยายามเข้าไปเหยียบที่หัวเข่าหรือสกัดบอลมันพลาดพลั้งไปโดนดอกูนะครับดีนะครับที่กรรมการยังคงใจดีนะครับควักเพียงแค่ใบเหลือง ผมว่าถ้าเจอกรรมการคนอื่น หรือแบบเจอฮิปเคี้ยวเข้าไปนะครับดาโลมีโอกาสโดนใบแดงแน่ครับซึ่งกลับไปอีกฝั่งนะครับของกองหลังอย่างลุคชอนะครับก็เข้าเกมหนักเหมือนกันนะครับตัดเกมหนักและเป็นอีกคนนะครับที่โดนใบเหลืองไปนะครับซึ่งตอนนี้นะครับแมนยูโดนใบเหลืองทั้งแบ็กซ้ายและแบ็กขวาแต่ทางแมนยูเองก็ดีนะครับเปิดเกมบุกปั่นป่วนอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะดอกูนะครับพยายามวิ่งกระชากเบียดแย่ง ทำให้แผงหลังของแมนซิตี้นะครับปั่นป่วน และแถมมีจังหวะที่ได้ยิงหลายจังหวะเลยนะครับแต่จังหวะที่ยิงในหลายจังหวะนะครับเราก็ต้องชื่นชมผู้รักษาประตูของซิตี้นะครับ ดอนดารุม่าเซฟช่วยซิตี้หลายจังหวะมากนะครับรวมถึงการอ่านเกมนะครับการออกมาตัดบอลเพราะแมนยูมีหลายจังหวะนะครับการเข้าทำผมเลยคิดไปเองเลยนะครับถึงตอนนี้แมนยูน่าจะสู้ได้อย่างสูสีซึ่งเกมรุกมีความหลากหลายเกมแผงหลังของซิตี้ชอบพลาดบ่อยนะครับมีพื้นที่ให้แมนยูเล่นแล้วยิ่งลูกแทงช่องๆนะครับโดยจังหวะแทงบอลที่เห็นได้ชัดก็ลูกที่บูโน่นะครับแทงให้อามาดแต่ไม่รู้ว่าแมนยูพลาดเองนะครับกับการเลี้ยงลายเพราะเอาจริงๆควรทำได้ดีกว่านี้นะครับถึงทางแมนยูเองนะครับจะส่งบอลผ่านมือดอนนารุม่าเข้าไปได้นะครับแต่ลูกนี้นะครับมาเช็คแล้วมันเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าเป็นจังหวะล้ำหน้าของแมนยูก็ไม่ได้ประตูนะครับหลังจากนั้นแมนยูก็เล่นรูปแบบประมาณเดิมๆนะครับจนมีจังหวะที่บูโน่นะครับแทงให้เอมโบโมแต่เอมโบโมเองนะครับก็ช้าไปนะครับทำให้ไม่มีโอกาสยิงนะครับบูโน่นี่ถึงกับโวยทีเดียวแล้วที่สำคัญนะครับจังหวะนี้น่าจะไม่ล้ำหน้าด้วยทำให้แมนยูพลาดโอกาสที่จะได้ประตูไปอีกแต่ก็ไม่ใช่ที่แมนซิตี้นะครับจะไม่มีโอกาสแมนยูก็มีหลายจังหวะที่เกือบโดนจากลูกเตะมุมที่ลัมเมนนะครับทำเสียซึ่งมีฮาแลนด์นะครับเข้ามาชาร์จดีนะครับที่มีดาวโลกับลัมเมนช่วยกันสกัดไว้ได้นะครับและมีจังหวะช่วงท้ายเกมที่แมนยูนะครับเกือบได้เป็นบอลเปิดลึกนะครับจากแดนหลังมาถึงบูโน่นะครับและบูโน่เองนะครับเอาบอลลงอย่างนิ่มนวลนะครับแบบคาดบอลได้แบบเนียนๆเลยนะครับกระชากหลบกองหลังและผู้รักษาประตูและไปล็อกบริเวณหน้าประตูอีกหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ส่งบอลเข้าตะข่ายไปอีกครั้งสุดท้ายแล้วมาเช็ค VAR ก็ล้ำหน้าอีกแล้วนะครับก็กลายเป็นว่าจบครึ่งแรกเสมอกันไป0-0 แต่จากที่ดูนะครับถือว่าแมนยูนะครับมาในทิศทางที่ดีแฟนบอลน่าจะพอใจในครึ่งแรกเลยนะครับแล้วกลับมาต่อที่ครึ่งหลังนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาแบบถูกทางสุดๆคือครึ่งหลังนะครับมันเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับแมนยูมีโอกาสที่จะได้ประตูจากคาเซมิโร่นะครับจากจังหวะซ้ำจ่อๆนะครับหน้าประตูน่าจะได้มากนะครับจังหวะนี้แต่ก็ยังไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูอย่างดอนนารุม่าและก็มีจังหวะที่บูโน่นะครับโยนเข้ามาให้เอมโบโมช้าจอๆแต่ก็เหมือนเดิมครับบอกเลยนะครับว่าเราต้องชื่นชมดอนนารุม่าที่แกขยันเซฟมากเลยนะครับต้องยกให้เขาเป็นความยอดเยี่ยมที่ช่วยซิตี้ไว้ได้หลายจังหวะมากแต่แมนยูนะครับก็ยังบุกต่อจนมาถึงจังหวะโต้กลับบูโน่ลากบอลมาถึงหน้ากรอบเขตโทษนะครับมีตัวเลือกให้เลือกซึ่งบูโน่นะครับเลือกที่จะแทงช่องให้เอมโบโมรับบอลนะครับแล้วยิงไปที่เสาสองนะครับไม่ทำให้ผิดหวังแล้วมันก็ทำให้เป็นประตูนะครับให้แมนยูขึ้นนำไปก่อน1-0นะครับบอกเลยนะครับเฮกันลั่นๆเลยนะครับและยอมรับนะครับว่าครึ่งหลังบอลมันมากๆนะครับไม่เหมือนผ่านมานะครับ ดูไปจะหลับนะครับ อันนี้แซวกันเล่นนะครับ และที่ต้องชื่นชมก็เป็นทางไมเคิลคาริกนะครับ ที่ทำผลงานออกมาได้ดี และเกมรุกที่สนุก และจบเกมนะครับแมนยูทำได้สำเร็จนะครับ เก็บ 3 แต้มโค่นแมนเชสเตอร์ซิตี้และเชื่อได้ว่านะครับไม่ใช่แค่แฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ยิ้มและดีใจแฟนบอลของอาร์เซนอลก็คงไม่แพ้กันนะครับแบบหวานเจี๊ยบเลยนะครับแต่ที่สำคัญแมนยูกลับมาแล้วนะครับถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้เพื่อนๆสายฟุตบอลนะครับได้รับชมกันต่อไปเพราะนี่คือนอกสนามที่เกมถ่ายทอดสดไม่เคยเล่า